มาดูนักมวยนะคะที่ผันสภาพตัวเองไปเป็นนักค้าใบกระท่อมแต่ว่าไปเข้าแจ้งความนะคะหลังถูกบุคคลอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขู่บังคับทำร้ายร่างกายแถมรีดไถเงินด้วยค่ะ นายภัทรพลภูลสวัสดิ์หรือว่าชื่อที่ใช้ในวงการมวยไทยว่าฉัตรพลอยส.ภูลสวัสดิ์นะคะวันนี้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.พญาไทกับตำรวจ ห้าถึงหก นายใน ห้า ข้อหาด้วยกันคือร่วมใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบร่วมกักขังร่วมข่มขืนใจขู่เข็นผู้อื่นร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและร่วมกันกรรโชกทรัพย์ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีโดยบอกว่าขออภัยนะคะกรรโชกทรัพย์หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยผู้เสียหายได้รับการติดต่อจากวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีบอกว่าต้องการติดต่อขอซื้อใบกระท่อมสดน้ำหนักเนี่ยประมาณ สิบ กิโลกรัมนะคะแล้วก็ให้ไปส่งที่ริมทางรถไฟใกล้แยกยมราชตรงถนนพระรามหกแต่ว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ ห้าถึงหก คนเข้ามาขอตรวจของที่นำมาโดยกลุ่มชายดังกล่าวก็ทักท้วงว่ามีของเพียง หก กิโลกรัมก่อนที่จะทำการเข้าจับกลุ่มผู้เสียหายและนำตัวพร้อมของกลางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านคลองตันแล้วก็มีการพูดคุยเจรจาให้ผู้เสียหายเนี่ยยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีซึ่งเมื่อนำตัวผู้เสียหายเข้ามาภายในห้องแล้วเนี่ยนะคะกลุ่มชายฉกรรจ์ได้ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายด้วยการฟันศอกเข้าที่บริเวณใบหน้าและกกหูจนผู้เสียหายเนี่ยล้มลงจากนั้นกลุ่มชายดังกล่าวได้เรียกเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีแต่ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่มีเงินจำนวนเยอะเท่าที่เรียกมากลุ่มชายฉกรรจ์ก็เลยลดให้บอกว่าเอาอย่างนี้ เจ็ดหมื่น แล้วก็ ห้าหมื่น บาทตามลำดับก็แล้วกันก่อนจะให้ผู้เสียหายเนี่ยนะคะใช้โทรศัพท์มือถือกดโอนเงินให้ซึ่งช่วงแรกผู้เสียหายโอนเงินให้เพียง สามหมื่น บาทส่วนเงินจำนวนที่เหลืออีก สองหมื่น บาทเนี่ยให้ญาติเป็นคนนำเงินสดมาให้แต่ว่าแทนที่กลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวจะปล่อยตัวกลับ กลับพาผู้เสียหายเนี่ยไปที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งบริเวณถนนศรีอยุธยาแล้วก็มีการพูดเกลี้ยกล่อมนะคะให้ผู้เสียหายนั้นเป็นนกต่อช่วยขยายผลไปจับกุมยาเสพติดในคดีอื่นๆโดยแลกเปลี่ยนกับการคืนเงินที่เรียกรับไปก่อนหน้านี้บางส่วนแต่ผู้เสียหายยืนยันนะคะว่าไม่สามารถติดต่อกับบุคคลอื่นได้จากนั้นชายชุดดังกล่าวได้นัดแนะว่าในช่วงเย็นวันนี้จะให้ผู้เสียหายเนี่ยพาไปขยายผลการจับกุมยาเสพติดกับผู้ค้ารายอื่นด้วยค่ะ
ครับทั้งนี้นายภัทรพลยอมรับนะครับว่าเป็นผู้กระทำความผิดในการจำหน่ายใบกระท่อมจริงและพร้อมที่จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่รับไม่ได้กับพฤติกรรมของบุคคลที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะมีการขู่บังคับทำร้ายร่างกายและก็หากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงเนี่ยก็เกรงว่ากลุ่มตำรวจนายดังกล่าวจะไปก่อเหตุกับบุคคลอื่นๆอีกจึงต้องแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้านพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขาผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะครับได้ให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ผู้เสียหายให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วพบว่าพฤติการการก่อเหตุทั้งหมดเกิดขึ้นภายในพื้นที่สถานีตำรวจสถานีตำรวจนครบาลคลองตัน เจอจากนั้นก็นำข้อมูลไปสอบปากคำผู้เสียหาย และข้อมูลพยานหลักฐานบางส่วน ส่งให้กับสน.คลองตัน เป็นผู้ติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ภายหลังจากที่ผู้เสียหายเนี่ยนะคะได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสน.พญาไทแล้วก็ได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกนิวัฒน์พึ่งอุทัยศรีผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเพื่อสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีซึ่งทางผู้กำกับได้นำชุดสืบสวนในสังกัดเนี่ยมาให้ผู้เสียหายดูนะคะว่ามีใครที่เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุหรือไม่ซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าไม่มีตำรวจใดนะคะในชุดสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งจากนั้นได้ทำการสอบปากคำเพื่อหาข้อมูลของคนร้ายเส้นทางที่ใช้รวมถึงพฤติการทั้งหมดเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตำรวจทราบแล้วนะคะว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใครและผู้เสียหายก็ยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจมีข้อมูลเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุจริงนะคะจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อใช้ในการออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ